จะประสบความสำเร็จ เราทำนักรบพัฒนา สถานที่นี้นะครับ งบประมาณ 2,557 ได้พิจารณาคัดเลือก ผู้ใหญ่รอยาลีโมซอนะครับเป็นตัว
เรียนท่าน ดิลก ศิริวัลลภ ประธานคณะกรรมการ และคณะที่ เคารพรักทุกท่านวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่งที่ทาง คณะ ของจังหวัดซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้ว่าการจังหวัดมาตรวจ
นักรบดีเด่น นักพัฒนาดีเด่น ซึ่งเป็น มิติใหม่ของสบต ซึ่งเดิมเราก็มี กำนันผู้ใหญ่บ้านดีเด่นอยู่แล้วประจำปี มีกรรมการหมู่บ้านที่ท่านอาจารย์ได้ชี้แจงเมื่อกี้เราคงไม่ต้องไปจับ ปืนจับอาวุธไปสู้กับใคร เราจะต้องสู้กับตัวเอง สู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นแก้ปัญหาความเดือดร้อนในนั้นมากกว่า ก่อนอื่น ก็ ผู้ใหญ่ ของผู้ใหญ่รจลีนี่
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน กับเรียน ท่านประธาน คณะกรรมการตรวจประเมิน กำนันผู้ใหญ่บ้านสิงห์ทองคำ นักรบนักพัฒนาดีเด่น ประจำปี 2557 และคณะ ทุกท่าน ตลอดจนต้องขอขอบคุณ หัวหน้าส่วนราชการที่ได้ให้เกียรติ มาให้กำลังใจผม ทั้งกลุ่มสตรีทั้งประชาชนที่รักทุกท่าน ก่อนอื่น ผมขอเล่าประวัติส่วนตัว ปี 2543 ถึง 2500 เกียรติประวัติที่ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2553 ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลรือเสาะ ส่วนที่หนึ่งก็คือเขตอบต 3,124 คน รวมทั้งสองเขตก็คือ 3,929 คน ซึ่งเป็นประชากรของหมู่ที่หนึ่งตำบลรือเสาะ ในเขตอบต.มีบ้าน100 คน ประมาณ 45% ไทยมุสลิม 2,160 คน
สุขคือเป็น แนวทางในการมีหน้าที่โดยตรงในการที่จะขับเคลื่อนในงานพัฒนาได้ทั้งหมดก็จริงแต่ผู้ใหญ่ถือว่าเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนและก็ขณะเดียวกันก็เป็นตัวแทนในการที่จะ นำเป็นเบื้องต้นนะ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการ
สนับสนุนโครงการอิติกัฟในเดือนรอมฎอน
ผม
ขอนำเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านว่า ผมกับท่านผู้ใหญ่ โรงพักรือเสาะ สถานีตำรวจภูธรรือเสาะกับผู้ใหญ่และก็ชุดชรบนี้ เราเหมือนเป็นทีมเดียวกัน เหมือนกับที่ท่านว่าเราเล่นฟุตบอลเราเล่นเป็นทีม ทุกครั้งหลายครั้ง มีงานมีการเรื่องอะไร เราก็จะทำในรูปของทีมกัน ในเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเทศบาลในเขตหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเรื่อง ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุ ทางผู้ใหญ่ ในทีม ได้ช่วยเหลือ งานในครั้งนี้ของในส่วนที่ตำรวจเกี่ยวข้องเลยเยอะ เยอะมาก ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลโรงเรียน
ท่านดิลก ศิริวัลลภ ประธานคณะกรรมการประเมินกำนันผู้ใหญ่บ้าน สิงห์ทองคำ นักรบนักพัฒนาดีเด่นจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2557 พร้อมด้วยคณะกรรมการประเมินที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ กับผมนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่ม นายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาร่วมให้ข้อมูล เพื่อให้การสนับสนุนส่งเสริมให้กับท่านผู้ใหญ่รอยรีมูซอนะครับที่จะเข้ารับการประเมินเพื่อได้ สนับสนุนการได้ พิจารณาดังกล่าว นำเรียนว่า ในส่วนของเทศบาลตำบลรือเสาะนั้น มีด้วยกัน2ตำบล ก็คือตำบลรือเสาะและตำบลรือเสาะออกประกอบด้วยกัน6หมู่บ้านด้วยกัน ก็ได้บูรณาการการทำงานร่วมกันด้วยดีเสมอมาในฐานะของ นักพัฒนาท้องที่ แต่สำหรับในส่วนของผู้ใหญ่รอยรีนั้น
ประธานคณะกรรมการและก็กรรมการนะครับท่านนายอำเภอและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ครับผมพันโทเอกพลเนตรนอกผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส30นะครับซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่อำเภอรือเสาะนะครับ ก่อนอื่นนะครับผม ต้องขอชื่นชมนะครับผู้ใหญ่รอยาลีนะครับตั้งแต่ผมมาอยู่เนี้ย1 ปีพอดีนะครับได้มาปฏิบัติงานในพื้นที่ของอำเภอรือเสาะนะครับก็ จะได้ประสานงานกันอยู่ตลอดนะครับกับผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่งานผมที่จะเน้นในตรงนี้นะครับก็คือการดูแลนะครับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับก็ หลักๆนะครับจะมีเรื่องของช่วยรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับแล้วก็ชกต.
จะเห็นว่านะครับ หมู่หนึ่งนะครับของผู้ใหญ่รอยาลีเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งนะครับก็ ตั้งแต่การรอพอโรงเรียนนะครับการจัด
ประธานกรรมการคณะกรรมการนะครับท่านผู้มีเกียรติ ผมกีฬาแดงดีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาลูกาบังเอิญได้รับการพาดพิงหลายครั้งจากผู้ใหญ่ลีนะครับก็ต้องออกมาขยายความนิดหนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่ลีเนี่ยนะครับผู้ใหญ่รอยาลีเนี่ยครับ ตามจริงผมรู้จักกันมานานพอสมควรแล้วเรื่อง272หมู่บ้าน20ชุมชนเนี่ยนะครับผมอยู่มา8โรงเรียนนะ อายุราชการ34ปี ท่านคณะกรรมการทราบไหมครับผมไม่เคยเห็นผู้ใหญ่บ้านคนไหนที่มีภาระงานที่ต้องทำ นะครับขนาดที่ต้องรับผิดชอบประชาชนถึง 3,900 คน นะครับเพราะหมู่หนึ่งเนี่ยนะครับคนมากที่สุดนะครับ ใน72หมู่บ้านเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
ท่านประธานแล้วก็คณะกรรมการ หน่วยงานราชการต่างๆค่ะ ดิฉัน ในนามสตรีของเทศบาลอำเภอรือเสาะค่ะ จะให้พูดอะไรดีอ่ะ ก็ท่านหน่วยงานทุกท่านเขาก็กล่าวมาทุกอย่างแล้วอ่ะ เราก็ขอเสริมว่า
บารามเจ้าหน้าที่กีฬาและนันทนาการอำเภอรือเสาะ นะครับมาวันนี้นะครับก็ขอเวลาสัก2 นาทีครับ2 นาที นะครับมาสนับสนุนนะครับ คือ ผู้ใหญ่
รอบที่สองเนี่ย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งสองเรื่องนะที่จะฝากก็คือเรื่องแรกก็ เลยเวลาคงไม่ถูกตัดคะแนนนะเลยเวลาทำให้กรรมการหิวเดี๋ยวกรรมการบอกตัดคะแนนค่าหิวนะคงไม่นะประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นที่สอง ที่มักจะเป็น ประเด็นในการประกวดก็คือในทุกพื้นที่ที่ผ่านมาก็คือว่าผู้ใหญ่ รอยลีเนี่ย ทำงาน2 ปีเศษ ในขณะที่พื้นที่อื่นทำมากกว่านี้ ผมคิดว่าประเด็นนี้คงไม่เป็นประเด็นในการพิจารณา นะเพราะว่า หลายที่เนี่ยที่เคยประกวดเนี่ยพอประกวดปั๊บเนี่ย ใกล้เคียงกัน หรือมีอะไรก็ไม่รู้นะก็เลยบอกว่าเพิ่งเป็นรอปีหน้ารอปีต่อไป แต่ผมคิดว่าเขาดูจากผลการเรียนงานประเด็นนี้ก็คงกรรมการก็คงไม่พิจารณาอยู่แล้วเพื่อจะเรียนให้พี่น้องประชาชนที่มาเป็นกำลังใจได้สบายใจว่าคงไม่ได้หยิบยกประเด็นนี้เพราะว่าผล ของงานเนี่ยแค่2 ปีกว่าเนี่ยผู้ใหญ่ยาลี สามารถนำเสนอผลงานได้มากขนาดนี้ผมถือว่า มากกว่าคนที่อยู่นานนะเพราะบางคนแก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นาน แก่นี่เพราะว่าอยู่ไปวันๆกินแต่ข้าวไปเรื่อยๆแก่ อ้างความเป็นเฒ่าว่าอาวุโสเพราะอยู่นานแต่ไม่ค่อยได้ทำอะไร นะแต่ผู้ใหญ่เนี่ยทำแค่2 ปีเนี่ย ผลงานเป็นที่ประจักษ์ของทุกส่วนทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการพี่น้องประชาชนที่มาเป็นตัวแทนในการที่จะ ชี้ให้เห็นถึงข้อมูลต่างๆที่ผู้ใหญ่ทำงาน ดังนั้นสิ่งที่ผมมองเห็นว่าผู้ใหญ่เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นอย่างไร ผมสัมผัสผู้ใหญ่ใน72หมู่บ้านของอำเภอรือเสาะเนี่ยถือว่า ผู้ใหญ่รอยลีเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แนวหน้าของอำเภอรือเสาะ ถ้าหากว่า 72 หมู่บ้านของอำเภอรือเสาะ มีผู้ใหญ่มีคุณสมบัติและมีความตั้งใจมีความทุ่มเทเสียสละเหมือนกับผู้ใหญ่รอยลีผมคิดว่าพื้นที่รือเสาะที่คนข้างนอก มองว่าเป็นพื้นที่สีแดงเป็น1 ใน 3ของจังหวัดนราธิวาสที่เป็นพื้นที่ที่มีปัญหามากที่สุดในเรื่องความมั่นคงเนี่ยผมว่าเหตุการณ์ต่างๆในพื้นที่เนี่ย ดีขึ้นมากกว่า 70-80% ถ้ามีผู้ใหญ่ดีๆอย่างผู้ใหญ่รอยลี ดังนั้นเมื่อเราค้นพบคนดีคนเก่งแล้ว ผมว่าเป็นหน้าที่ของภาครัฐทุกภาคส่วนและต้องควรสนับสนุนส่งเสริมคนดีให้ดูแลบ้านเมือง ตามแนวทางของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เคยมีพระราช ดำรัสว่า ในบ้านเมืองนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี การที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้คนดีปกครองบ้านเมือง ก็ถือว่าทุกท่านได้ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือประเทศชาติได้ทางหนึ่งแล้ว ผู้ใหญ่ยอราลีเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่มีวิสัยทัศน์ ผม มองไปข้างหน้า ดูพูดจาก ยุทธศาสตร์ทั้ง7ด้าน นะยุทธศาสตร์ทั้ง ไม่ทราบว่ากลัวจะรบกวนกับการปฏิบัติศาสนกิจ หรือเปล่านะ ในช่วงนี้นะก็ ขอเบาเสียงหน่อยแล้วกัน นะเพราะว่าท่าน มียุทธศาสตร์ในการ
100% ก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ปีนี้นะยังไม่มีนะลักษณะที่ว่าเนี่ยอยู่ในตลาดมีทั้งพุทธทั้งมุสลิมทั้งคนจีนเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาที่ยุ่งยากมากถือว่าเป็นผู้ใหญ่ ตัวอย่างจริงๆที่จะสร้างความสามัคคีและก็ความสันติให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ในท้องที่นี้และถ้าเกิดยังไงก็สามารถที่ผมเองสามารถที่จะนำไปเป็นแบบอย่างในการที่ว่าถ้ามีอย่างสังคมเมืองเนี่ยที่นี่ใครก็สังคมเมืองเพราะอยู่ในตลาดธุรกิจเทศบาลหนึ่งสังคมเมืองสองสังคมต้องมีสามวัฒนธรรม แต่ผู้ใหญ่อยู่อย่างเป็นที่ยอมรับเป็นที่รักใคร่และก็ที่สำคัญก็คือเป็นที่ไว้วางใจของทุกคนแต่อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็สำหรับผมไม่มีปัญหาผมเต็มร้อยครับช่วยปรบมือให้กับผู้ใหญ่ยาลีอีกครั้งหนึ่งครับ ครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอท่าน นายกทุกท่านเลยครับที่มาให้เกียรติและก็ ให้กำลังใจทั้งได้พูดสนับสนุนและถึงไม่ได้พูดว่าสนับสนุนก็ผมรู้ว่าใจเต็มร้อยอยู่แล้วมานี่สนับสนุนอยู่จนครบเวลาสำหรับพวกเราไม่มีปัญหาถ้าท่านจะพูดอีกผมก็ยินดีที่จะนั่งฟังต่อปกติแล้วกรรมการเรานี่จะไม่ยอมนะเพราะท่านพูดแล้วเนี่ยถามคนนี้ถามด้านหนึ่งด้านหนึ่งถามแต่วันนี้กรรมการนิ่งเลยบอกว่าไม่มีอะไรที่จะถามแล้วครบถ้วนสมบูรณ์ครับฉะนั้นก็ขออวยพรให้ผู้ใหญ่ยาดีประสบความสำเร็จและก็ จงมีขอให้อัลเลาะห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายจงประทานให้ความสำเร็จความสุขความเจริญความมั่นคงมั่นคงเกิดขึ้นแก่ชาวอำเภอรือเสาะโดยภายใต้การนำของนายอำเภอสุรเชษฐ์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอปิดการ พบปะเพียงเท่านี้ครับ
ขอขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการนะครับ
คนไหมอ่ะจะได้ทุกคนไหมอ่ะ
นี่เราพากันนั่งไปเลย